ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกม War นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟทดลองนะครับ ก็มีปืนใหม่เข้ามาทั้งสามขนาดเลยนะครับ ก็จะเป็นปืนชนิดนี้เลย อันนี้เป็นปืนขนาดหนักนะครับ ระยะยิง แปดร้อย เมตร ไม่มี ไม่มีข้อมูลว่ามี ว่ามีรี cooldown ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ายิงได้ตลอดเวลาหรือยังไง เพราะปกติเวลายิงหมดแม็กมันต้องมีรี cooldown ใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ก็เลยเซตเอาไว้ทั้งสามขนาด ขนาดหนักแล้วขนาดปานกลางนะครับ ระยะระยะยิง แปดร้อย แล้วก็ขนาดเบานี่ผมก็มาเซตให้กับเจ้าบีฟ อ่า นี่เดี๋ยวใส่เพิ่มเลือดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ชุดสี ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวดูเจ้ากะปิก่อน กะปิก็ไม่มีชุดสี ลีด เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาสีโหดๆหน่อย สีไหนโหดมั่งเนี่ย สีดำแล้วกันนะครับ นี่ เอ๊ะ หรือจะเอาเป็นสีแดงดี เอาละสีดำเลย เอาสีแดงเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง เพื่อนๆ เดี๋ยวผมหาสีที่เป็นคอลเลคชันเดียวกัน ไหนๆ มันไม่มีเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ งั้นเอาสีแดงไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ ไปครับ ปืนใหม่ครับ อันนี้ไม่มี ไม่มีสีแดงนะครับ โอเค ผ่านไปนะครับ ผมก็เซตหุ่นไปแล้วห้าตัว เรียบร้อย จะมาทดสอบปืนใหม่นะครับไททันก็ผมก็ใช้เจ้าลูชาดอไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองเล่นปืนใหม่ดู ผมยังไม่มีปืนนี้ใน ไอ ดี นะครับ ก็เซต rune เอาไว้ประมาณนี้ ในเซิร์ฟทดลองครับ rune นี่จะอยากจะใช้อะไรก็หยิบมาได้เลย อ่า เป็นเซิร์ฟทดลองเล่นนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะครับ ว่าปืนใหม่จะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ มาครับ เข้ามาในเกม สำหรับด่านนี้นี่ผมจะเอาตัวไหนลงก่อนเนี่ย ผมเอาลีดแล้วกันนะครับ เอ่อ เซิร์ฟทดลองในอาทิตย์นี้ก็เท่ากับยังไม่มียานแม่ให้ใช้นะครับ แล้วก็โดรนก็ไม่มีให้ใช้ ก็ไม่ยังไม่น่าจะมีอะไรใหม่นะครับ ยานแม่ก็ไม่ไม่มีใหม่ แล้วก็โดรนก็น่าจะยังไม่มีอะไรใหม่นะครับ เดี๋ยวผมยิงระยะ อ๋อ เป็นปืนเลเซอร์ อุ้ย โดนไปนี่ก็เจ็บอยู่ โดนอะไรยิงไปไม่รู้ โอ้โห นี่เลเซอร์นี่กระโดดยิงมาแต่ไกลเลยนะครับ อ้าว ระยะแปดร้อย เจ็บไปสิ ระยะยิง cooldown ไม่มีแต่ว่า มันจะต้องไม่ มันต้องมีอะไรที่มันเป็น จุดอ่อนบ้างสิครับ ถ้าไม่งั้นจะโกงเกินไปนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมเล็งก่อนครับ ผมหาตัวยิงก่อน เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ คิวไปสิ ระยะแปดร้อยเป็นไง หาเป้าไม่เจอครับตอนนี้ ช่วยเพื่อนก่อนครับ คิวไปอีกครับ double kill ไปครับ อันนี้น่าจะเป็น Scorpion หรือเปล่า หลบมุม หลบมุม แอบยิงเพื่อน แน่แน่ อ๋อ แต่ว่า มันยิงแล้วมันจะร้อน damage มันน่าจะลดนะครับ มันต้องปล่อยให้ปี cooldown กันบ้าง ดูดเลือดมา ดูดเลือดมา อ่า มันจะเหมือนปืน ปืนกลยิงระยะห้าร้อยเมตรนะครับ ถ้าเรายิงแล้วเรา ไม่ปล่อยนี่ มันจะร้อนเกินไป แตก เราก็ต้อง ถึงไม่มี reload เราก็ต้อง ต้องปล่อยให้มันโหลด โหลดบ้างนะครับ เอา ไททันเข้ามาเอาเสาแล้ว ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว ปืนร้อนแล้ว ปืนร้อนเกินไปครับ เดี๋ยวปืนแตก โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ อนาคตมันน่าจะเป็นปืนที่โกงแน่ๆเลย ไททันยิงอัดไว้ โอ้ย เจอ เจอหัวเจ้ามาร์ทอีกแล้ว ตกไปเลย มีกลัวความผิด เอาล่วงลงไปแล้ว โอ้ย นี่ถ้ายิงได้ดูดเลือดด้วยดีจะ ร้อนร้อนร้อนปืน พอปืนร้อนแล้ว damage มันจะลดนะครับ damage มันจะเบาลง เราต้องปล่อยให้มันรี cooldown บ้าง ดูดเลือดดูดเลือด โอ้เริ่มมัวแล้วครับเริ่มมัวแล้วครับ ไม่มีเพื่อนไปชิงเสาเลยเสากลาง เกมนี้ต้องใส่จะไม่รอดนะครับ โอ้ยแตก หลีดผมแตกไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องเอาเอาใครไปเอาลงไปเอาเสากลางดีเนี่ย เอาลุงชะดอไปแย่งเสากลางแล้วกันนะครับ โอ้ว้าวว้าวว้าว ระยะแปดร้อย เหยียบลงไปเจอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอตัวแดงครับเจอตัวแดงครับ โดนลุมโดนลุมโดนลุม แตกครับ ไม่รอด เดี๋ยวผมเอา เซราไปยิงหน่อยดีครับ คิวไปคิวไปคิวไป นี่แน่เจอยิงยิงตะปืนจะแตกอยู่แล้วครับร้อนมาก อุณหภูมินี่ทะลุร้อย นั่นแน่ใช้ skill skill หลบ แตกเปล่าแตกเปล่า อีกนิดเดียวเองเลือดอีกนิดเดียวเองได้คิวได้ไปหนึ่งคิวครับ บิงจะเลือดร้อนแล้วครับ ซุ่มยิงด้านข้างครับผม เพื่อจะได้ลงไปเอาเสาเอาแล้วไปเอาเสาเร็ว ต้องชิงสี่เสานะครับไม่งั้นไม่ชนะแน่นอนเกมนี้ โอ้โหไททันมาไททันมา ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วปืน พร้อมบินพร้อมบิน เอาตัวแดง แตกนี่ ได้เกาะได้เกาะเพื่อนช่วย โอ้ยโดนส่องมาแต่ไกล เดี๋ยว บินครั้งนี้ยอมแตกกลางอากาศแล้วครับ เลือดนี่ยุบน้อยมาก เอาละเอาใครดีเนี่ยกะปิไปแล้วกันเอา โอ้โหส่งมาแต่ไกล โอเคเกมนี้ผ่านไปครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักหนึ่งเกมนะครับ เกมนี้ก็ทำ damage ไปสามล้านโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ kill ไปห้า ได้ที่สองไปครับ damage กระจุยกระจาย แต่แพ้นะครับเดี๋ยวลอง test อีกสักหนึ่งเกมนะครับสำหรับปืนใหม่ เอาละเข้าเกมกันไปเลยแล้วกันไปเจอกันในเกมนะครับ มาครับนี่ ระยะแปดร้อยนี่เดี๋ยวผมเอา ลีดลงไปก่อนเลยครับสามกระบอกเอ้ยไม่ใช่สิสี่กระบอก เดี๋ยวตัวที่สองนี่เดี๋ยวผมจะเอาตัวเอามาร์กลงไปถอดหัว โอโรจิ อ๋อเวลายิงแล้วมันหมุนด้วยเหรอ ปากกระบอกปืนหมุนด้วยอ๋อเวลายิงนี่เขาเหมือนหมุนด้วยครับ เอ๊ะใครหายตัวเดินมาเนี่ย โลกินี่ไม่ไปไหนเลยไม่มี ไม่มีตาทิพย์ไม่มีตาทิพย์ไปยิงนะครับโลกิ เซิร์ฟทดลองยังยังจะเอา เอาโลกิมาเล่นอีกเหรอ แตกไปครับ เจอเจอดูดเลือดเป็นไงล่ะ อย่ามาเล่นกันลีดนะตัวใหม่ <laughs> ปืนไฟ เอาละเดี๋ยวผมเอา หัวไปโยนหัวเล่นดีกว่าครับ แหมเจ้า ไม่เอาไม่ได้เอาตาทิพย์มาเล่นนะครับ ปิ้วโยนไปโยนไปไม่ไกลเลยนะโยนไปไกลวะเนี่ย ตั้งป้อมไว้ตั้งป้อมไว้ ล็อกขาล็อกขา ล็อกขาไว้ นี่แน่เอาหัวไป เอาหัวไปยิง หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ฮอกฮอกฮอก ถอยกันครับรอรอโยนหัว ไปเลยเอาหัวไป เออยิงไปยิงไป โดนไปครับโดนไปครับ ปุ้ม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 แน่ นั่นแน่นั่นแน่โดดถึงก็ถึงก็โดดหลบ ยังโดนยังโดนหลบไปยังโดนครับ ไปครับล็อกขายิงไปล็อกขา อ่ามาเอาเสามาเอาเสา เดี๋ยวชิงเสาคืนครับ ลูชาดอเปล่าเนี่ย โดดหนีไปแล้วโดดหนีไปแล้ว เดี๋ยวผมรอรอโยนหัวขึ้นไปใหม่นะครับ ปิ้วไปครับไปครับ แอบก่อนแอบก่อน นี่แน่นี่แน่เอาถอยถอยถอย แอบก่อนครับแอบก่อนครับ เจ็บไหมครับนี่แน่ โผล่ขึ้นมายิงโผล่ขึ้นมายิง เกมที่สองชนะครับแหมแก้แค้นเกมแรก โลกิมาขโมยเสากลางซะตั้งนาน เดี๋ยวดูรอดู damage หน่อยครับ damage แค่ล้านเดียวโหเพื่อนยิงอยู่ข้างบนผมแอบยิงอยู่ข้างล่าง damage นิดนึง โอเค ปืนใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ายิงระยะแปดร้อยแต่ทีนี้มัน เอ่อใน ความสามารถของปืนเขาไม่ได้บอกว่ามีรี cooldown นะครับ แต่ว่าเราก็ยิงแช่ไม่ได้ damage มันจะเบาลงนะครับ เราก็ต้องปล่อยเพราะปืนมันร้อนนะครับ จะคล้ายๆปืนประเภท ปืนกลที่ยิงระยะห้าร้อยนะครับ จะมีปืนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่ยิงแล้วเราต้องปล่อยนะครับ เพราะว่ามันยิงแล้ว damage มันลดแล้วมันจะยิงแล้วไม่ตรง ก็ปืนใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าดู damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ สองพันสี่ สองพันสี่ก็ถือว่า damage ไม่เยอะนะครับ แต่ทีเนี้ย ในเกมนี้ขึ้นว่าเวลยี่สิบห้า แต่ว่าเวลาเรามาเล่นแล้วเราอัพถึง Mark สอง Mark สามไม่รู้ damage มันจะเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันอยู่ในเซิร์ฟทดลอง ก็ damage มันจะไม่ได้เต็มเต็ม max แล้วครับ มันก็จะประมาณว่ากลางๆนะครับ เพราะว่าเป็นการทดลองเล่น ก็ แล้วนี่มันเพิ่งจะเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะปรับทิศทางไปทางไหน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เล่นให้เพื่อนๆดูสองเกมนะครับสำหรับปืนใหม่ แล้วเดี๋ยวค่อยกันเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเซิร์ฟทดลอง โอเคก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีทุกคน